ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาตามแนวทางของพระธุดงค์นะฮะ ครับผม เพราะว่างวดที่แล้วพระธุดงค์ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ FC แต่ว่าเข้าตรงต้นไม้ขอโชคกลางดึกนะฮะที่เราได้ทำคลิปไว้นะครับผม ขอโชคกลางดึกขอโชคตรงต้นโพนะครับผม ครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพระธุดงค์นะครับผม
คือลูกใหญ่ค่ะปู่
8
8,000
8,000
ป๊าดค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ศรัทธาสายบุญของ
อืม
พ่อไว้แล้วก็เบิกทรัพย์นาคีมาซอยกัน
ค่ะ
ที่เขาเอามาบางหนึ่งหั่นละ
โอปอพารวยครับ
โอ้ค่ะ
อาจารย์ก็เลยจัดเลย
อืม
ลูกใหญ่นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
มันมีได้สีพร้อมเนาะค่ะ
อืม
ได้สีพร้อม
สีพร้อม
บานนี้เฮากะทาสีแท้กะ บานนี้ก็เจ็บงานนิดๆหน่อยๆก็สิลงสีขาวหมก
ก็ เออ อืม ขาวมุกนี่ลงอีกบ่อาจารย์
ลงอีกชั้นหนึ่ง
ลงอีกชั้นหนึ่ง ครับผมบัดนี้ลงขาวมุกเสร็จชั้นหนึ่งแล้วก็สิเป็นลงสีทอง
ขาวหมก สีทองใส่
อ่า สีทองก็สิใส่ดวงเนตร
ลูกเนตร
ครับลงสีเสร็จปุ๊บนี่สิใส่ดวงเนตรพร้อมบ่อาจารย์
ใส่ให้สร้างเขามาติดใส่ให้เฮา
อ๋อ
พระสีสวยสีงามก็ต้องให้สร้างเขาติดให้
ครับ
เพราะว่าเฮาติดบ่เป็นมันสิเป็นตาเข
แม่นครับแม่นครับ
อืม
เฮาก็ต้องเบิ่งฤกษ์เบิ่งชัย
ค่ะ
ครับ
มื้อใดพุทธาภิเษกก็สิแกล้งข่าวพอไว้กับเบิกทรัพย์นาคีอีกเที่ยหนึ่ง
อา ครับ นะ
ถ้าปัจจัยเฮาพร้อมอันนี้เฮาก็คอยสะสมไปเรื่อยๆ
ครับ คิดว่านี่สิอีกโดนปานใดครับสิได้ สิได้บวงสรวง
บ่โดนดอกเพราะว่า
อืม
สะพานบุญทาง อันนั้นเพิ่นกะ
ครับสร้าง
ว่าเฮ็ดผ้าป่าอยู่
สาย โอ้ครับผม
สายบุญของเบิกทรัพย์นาคี
อืมครับผม
แล้วก็ทักทั้งทุกสาย
ครับผม
จังใดนี่ล่ะเฮาก็ฟังเพิ่นก่อน
ครับ
เพิ่นก็ฉีดยาวัคซีนเข็ม3กำลังอันนั้น
อ๋อครับๆอืมก็เราก็สิได้มา กำหนดวัน
กำหนดวัน
กำหนดวันที่สิทำพิธีบวงสรวงเนาะ
จะ เฮาก็รอเบิ่งผ้าป่าสายบุญเฮานำ
ครับผม
เพิ่นว่าสิเป็นเจ้าภาพว่าซั่นจังใด
อืมๆครับอืม
จังใดเฮาก็ฟังเบิ่งก่อนมันก็บ่แน่บ่นอน
ครับ ครับ
ว่าอนาคตแต่ว่าเฮามีผู้ใดอยากร่วมถวายอยากร่วมทำบุญก็ได้
ครับผม
ก็ติดต่อเพาะสวัยได้ก็ติดต่อเบิกทรัพย์นาคีโอปอได้
ครับ
อาจารย์ก็ยอมรับสายบุญเฮาว่าถึงบ่มีโชคมีลาภนำอาจารย์สิซอยหนูจากซอยเฮ็ดสร้างอาจารย์ก็สาอนุโมสาธุบุ
ครับ ครับ สา
ค่
ญกับญาติโยม
ธุๆ
ะ
โอ้
ทุกท่านทุกคน
ครับผม
ยอาจารย์เข้าอยู่เลยครับอาจารย์
สร้างพระพุทธศาสนา
เขาเลขต้นโพธิ์เด้ค่ะปู่
ต้นโพไหมอาจารย์
เขาอยู่เต
อ๋อจำไม่ได้บ่อาจารย์เจ็ดอะไรน่ะ
เขาตัวค่ะ ที่ปู่ไปเอาอันต้นโพธิ์นะ
ต้นโพที่เราไปกลาง
เด้
อืม
คืนไหมครับ
โอ้ไปกับพ่อไว้นั่นบ่เหรอ
อืม
เออที่ไปด้วยกันใช่ไหมที
แม่นเลขต้นโพธิ์นะคะ
่
อืม
เอาปัจจัยมาถวายแล้วเราก็ไปต้นโพกันไหม
ตัวใดโอปอ ตัวใดก็ค่ะโอปอ
อืม
ไอ้708ไอ้078อะไรนี่แหละนี่แหละเข้าอยู่เข้าอยู่
7078นี่แหละ
เฮาก็จำบ่ค่อยได้
ค่ะ
ครับเลขต้นโพแต่คนไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับ
อืม เออๆๆแม่นๆอยู่ดอก
ช่วงนั้น
คนเบิ่งบ่หลายช่วงนั้นเลขต้นโพมาเอากลางคืนแหมปู่
ครับ เอากลางคืนไหมครับที่เราไปส่องกันนะครับ
โอ้ โอ้
อ๋อ
ค่ะเข้าอยู่ค่ะ
เลขต้นโพ
อืม
แต่ว่างวดสิมา
อืม
อาจารย์สิพา เบิ่งอยู่โพนหน้าเด้อ
อืม
อืม
ให้พากันเตรียมมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ
บัด มื้อนี้ก็วันที่
มื้อนี้ก็วันที่5ที่4แล้วที่5 แล้ว
5 ปู่บ่นิมิตแหน่บ่ค่ะนิมิตยังค่ะต่องวด
โอ้ยมันนิมิตจั่งใดล่ะคันสิเว้ามันสิตีจั่งใดล่ะหือ
เอาให้
อืม
เว้าให้ฟังแหน่ปู่
ฝันว่าพ่อเรามา
ค่ะ
อืม
ฝันว่า
พ่อนี่คือผู้ใดครับ
พ่อของพระอาจารย์บ่ค่ะของปู่บ่ค่ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เรานี่ล่ะ
โอ้พ่อปู่เราแม่ย่าสิ
อื ม
เรานี่เอออ๋อ
แล้วก็มาทางอันนั้นเพิ่น
อืม
บัดนี้คือจั่งเพิ่นอันนั่นพระมานี่ล่ะ
อืม อืม
อืม
เอาพระมา แล้วก็เพิ่นมาแผ่พังพาน
อืมเป็นงูออกมาเลย
อืม
เจ็ด แผ่ออกเจ็ดเศียรนี่ล่ะรึจั่งใด
อื
โอ
ม้
งูแพพญานาคตัวค่ะน่ะ
องค์ปู่เพิ่นแผ่ออกเจ็ดเศียรเลย
แพออกเจ็ดเศียร
เจ็ดเศียรแล้วก็มา อีกบัดนี้ เป็นคือจั่งสีรุ้งแต่ว่าก็
อันนี้งวดก่อน
อืม
อืมค่ะ
เจ็ดเศียรแต่ว่ามือหนึ่งเพิ่นอุ้มลูกแก้ว
อื
อืม
มือหนึ่งเพิ่นอุ้มพระพุทธรูป
ม
อืม
มือหนึ่งอุ้มลูกแก้ว
มือหนึ่งอุ้มแก้วมือหนึ่งยกพระพุทธรูป
แต่ว่า ย่านั่นอุ้มลูกแก้วแต่ว่าปู่อุ้มพระพุทธรูป
โอ
โอ้้ค่ะแต่ว่ามาดิเจ็ดเศียรมาตั้งสององค์บ่ค่ะ
มาคือจั่งเพิ่นมาเกี่ยวอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
พระนี่กับพระพุทธรูปก็บ่เป็นเก้าบ่พอไหว
มันเป็นเก้า เก้าพระพุทธรูปคือเก้า
พญานาคแผ่เจ็ดเศียรก็เป็นเจ็ด
ก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
เพิ่นมาสององค์บ่ค่ะ
สององค์
สิบ่972บ่
เพราะว่าเพิ่นถือลูกแก้ว
เพิ่นมาสององค์ลูกแก้วลูกหนึ่ง
ลูกแก้วลูกหนึ่งคือย่าถือ
ย่าถือ
อืม
พระพุทธรูปนี่คือองค์
องค์ปู่
ปู่เพิ่นถือ
จ้ะ
อืม
โอ้สิบ่970ติ
972 970เนาะ
อืม
โอ้ยเว้ามากขนคิงลุก
ขนลุกเลยบ่ค่ะปู่
อืม
ตีเอาเด้อค่ะ FC ทางบ้านตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิป
อืม ครับ ให้ FC ตีเอาเนาะครับเนาะ
972 970เนาะค่ะ
ว่าเป็นตัวใด อืม
ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะป
นี่
อืม
ู่ตีคือกันบ่ค่ะ
ห้วย
ปู่
กะสิห้วยเบิกทรัพย์นาคีก็พอไว้แล้วตีแม่น
<laughs> เออ
เพราะว่าฝันว่าคือจังมาว่าจังหนึ่งไปเฮียน
อืม
ไอ้ อันนั้นบ่ว่าซั่น
ครับ
ก็จังว่าอยู่เฮียนไอ้เบิกทรัพย์เมื่อจังนั้นก็คือจังอยู่วัดไอ้
อืม
อิหยังก็โนนจำปา
อื
อืม
ม
ป่าไผ่เบิ่งจังนึงก็คือจังอยู่เฮียนเบิกทรัพย์นาคีเบิ่งจังนึงก็คืออยู่วัดเฮานี่คือจังเพิ่น
ค่ะ อื
อืม
มา
ม
โอ
หรือจังใด้
ครับผม
ค่ะอันนี้งวดก่อนน่ะปู่ที่เอาอยู่ต้นโพธิ์018
อืม อืมอือๆ
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
ศูนย์ตอนนั้นอาจารย์บอกว่า018 019
อืม
เออ
อือๆๆ
เดี๋ยวเด้อค่ะอันนี้งวดก่อน
018 019 จ้ะจ้ะ
อืมครับ
มีผมกับ
ค่ะนี่คืองวดก่อน
สามช่องเนี่ยที่ทำนะครับ
พอไหวก็ได้เฮ็ดอยู่เดะเนาะ
จ้ะ
ได้เฮ็ดคือ
ได้
ค่ะ
กัน
เฮ็ดได้เฮ็ด
ตอนมืดๆหรอก
อืมเออ
ไป
อันนี้งวด
มืด
ดูในคลิปได้ครับ
ก่อน
เออ
ไปดูในคลิปได้
ๆฟ้าวๆเนาะ
ใช่
ไปฟทำฟ้าวๆวันนั้นน่ะ
อ่ะพอไหวเบิ่งดู
อืม
คือตอนที่เรามาถวาย
อา ครับอันนี้ก็คืออั่น
ดวงเนตรนะ
อืม
ไปเอาอยู่ต้นโพธิ์เด้อครับเด้อ FC
งวดก่อน
ต้นโพธิ์งวดก่อนเนาะครับเนาะก็หลักฐานยืนยันว่าได้เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าทางช่องก็จำบ่ได้ปานใดครับเพราะไปเฮ็ดฟ้าวๆเนาะครับเนาะ
เบิ่งในคลิปก็ได้ค่ะ
อืม
มีแต่ผมจำได้
อืมมีตั้งแต่โอปอจำได้คนเดียวนะครับ
<chuckles> ว่า
FC ครับ อืม
เฮาก็นึกว่าเฮาว่ารถแต้มขึ้นแต้มบ่จั่งใด
อืม ครับ อันนี้ก็หลักฐานที่อยู่ต้นโพธิ์มื้อนั้นเนาะครับเนาะได้มาตัว
ครับ
ต้นโพธิ์เด้ปู่ได้สองงวดแล้วเด้ต้นโพธิ์
นี้ของปู่ พระธุดงค์เพิ่นก็เข้าเนาะครับ FC แต่ว่างวดนี้เพิ่นความฝันของเพิ่นก็ตัวนี้เด้อครับ
ปู่เพิ่นก็ลืม
FC ครับนะ
ก็คือว่าฝันว่าปู่มาบัดแท้ๆก็เป็นมิตรหมายอันดีก็แม่นพ่อไหวกับเบิกทรัพย์นาคีมาถวาย
อืม โอ้ครับผมอืม
<laughs> บุญบัดแท้ๆเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เออ ก็คือจังว่าเพิ่นแผ่พังพานมาเจ็ดเจ็ดแต่ว่าเพิ่นน่ะคล้ายๆมือเพิ่นน่ะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อุ้มพระ องค์ปู่นั่นแต่ว่าองค์ย่าน่ะอุ้มลูกแก้ว
อืมครับผม อืม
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 ลูกแก้วก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ลูกแก้วเป็นศูนย์อยู่แล้ว
คล้ายๆคล้ายๆคือ
อืม
อืม
จั่งเฮามายืนท่าเพิ่น
ครับ
นั่งคล้ายๆสวดมนต์เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งอั่นอยู่วัดอั่นครูบาอาจารย์เพิ่น
ครับผมอืม
เออ บางป่าไผ่
อืม
เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งเลา คือจั่ง มาทางเรือนเบิกทรัพย์นาคี
โอ้มาแต่ทางพุ่นว่าเถาะไป
เออขึ้นมา
อืม
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยคือจั่งเลาเอาลูกแก้วมา
ครับ
วาง
อ้าวบ่แม่นแม่นแล้วบ่อาจารย์นี่มื้อนี้ก็
แล้วก็
มื้อนี้ก็ได้ลูก
แม่น
เออมื้อนี้ก็ได้ถวายลูกแก้วแล้วแหม
แก้วเนาะ
อืม
แล้วก็มื้อหนึ่งเพิ่นก็
ทั้งดวงเนตรทั้งอันอิหยังเกาะ
อุ้มพระ
อุปคุต
อุณโลม
อืม
อุณโลมเพิ่นน่ะ <chuckles>
อื ม
แล้วก็ได้นำปัจตุปัจจัยของ FC ที่
สวยนะ
นั่นมาถวายไว้
อืม
อืม
ก็ได้มาสำเร็จทำการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีให้อนุโมทนาสาธุเด้อครับ FC ทุกช่องนะครับเนาะ
บ้านนี้ก็
บ่ว่าช่องใดก็ให้อนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันครับ
ยังจะฉลองเพิ่นนั่นล่ะบัด
FC ครับ
ครับ ลงสีเมื่อไหร่ครับอาจารย์
ลงสีอาจารย์เจ็บฐานเด้เพราะว่ามื้อนั้นทาสีรองพื้นอันนั้นแล้ว เอาปัจจัยมาก็ได้ไปซื้อซุมนี้มา
อืม อืม
อืม
ถูกใจบ่ล่ะความเรียบขัดน่ะ
ครับงามครับงาม
ค่ะ
สวยครับ
ครับสวย แล้ว
เราปล่อยไปเรื่อยๆ
ครับ
คือสิใช้การพ่นเอารึสิได้ใช้การทาครับ ปกติพอเราทาเนาะ
ถ้าเอา
แต่ว่าพ่นนี่สิละเอียดกว่า
สิ่งกว่า ละเอียดกว่า อันนี้อาจารย์ท่ามือร่องพื้นมื้อนั้นล่ะ
ครับอืม
ครับ สวยครับสวย
ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ได้ท่าอีกรอบหนึ่ง
อืม
972 970ค่ะจังคอยมาย้ำปู่อีกเนาะค่ะนิมิตกะตีออกมาได้972
ครับ ครับครับครับ
970เนาะค่ะปู่
ครับแต่ว่าส่วน
มื
FC สิตีเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
FC นะครับเด้อ
คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
อโค้งสุดท้ายก็สิให้นัดกันมา6 โมง โมงเนาะ
ค่ะจังค่อยมาย้ำกันมือโค้งสุดท้าย
6 โมงแลงบ่
แต่ว่าต้นโพนี่
เนาะค่ะปู่
สุดท้ายเฮาเอาวันที่
สองงวดได้เด้อาจารย์
ไปก่อน
ค่ะ เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางนะคะถ้าชอบก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านสำหรับคลิปนี้กราบขอบคุณหลายๆค่ะ
เพื่อสิได้ไปแนวทางไปจับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ FC ครับ ก็อนุโมทนาสาธุ